สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มีนะคะข่าวของถานซ่งอวิ๋นมาอัปเดตค่ะ ซึ่งก็ได้รับคำชมเนาะจากบล็อกเกอร์นะคะจากเหล่าบรรดาข่าวนักข่าวของจีนเช่นเดียวกันนะคะว่าเป็นดาราหญิงอีกท่านหนึ่งที่แบบมีหน้าเด็กตลอดกาลเลยค่ะ ในปีนี้นะคะก็ย่างเข้าสู่แบบเรียกได้ว่าไม่ได้ย่างแล้วเนาะ35 ปีนะคะ ก็เป็นดาราสาวจีนที่ดวงตาโตนะคะสวยสุดๆเลยค่ะ ก็ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แบบผลงานของถานซ่งอวิ๋นออกมาค่อนข้างน้อยอย่างมากก็ปีละเรื่องเอง แต่ว่าถ้าเราย้อนไปเมื่อประมาณแบบ 5 ปีก่อน 4 ปีนะคะ 5-4 ปีที่แล้ว เราก็จะได้เห็นถานซ่งอวิ๋นนะคะ อย่างน้อยปีละประมาณ 2 เรื่องบ้าง 1 เรื่องบ้างอะไรก็ตาม แล้วก็เป็นเรื่องราวที่มีแรงบันดาลใจของผู้หญิงแล้วก็บทบาทนะดีทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นบทของการให้กำลังใจผู้คนในการใช้ชีวิตในการไม่ยอมแพ้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับนะคะตัวของถานซ่งอวิ๋นเองก็ถือได้ว่าเป็นดาราสาวเป็นนางเอกอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเธอก็มีพื้นที่มีที่ยืนของเธออย่างมั่นคงในวงการบันเทิงของจีนแล้วล่ะค่ะ ก็ชุดที่เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นชุดที่แบบเรียกได้ว่าสไตล์เป็นสุนทรียศาสตร์ของจีนนะคะ ดั้งเดิมก็ผสมผสานกับเด็กสาวน่ารักน่ารักนะคะ หน้าตาเรียกว่าเด็กสาวได้เลย เพื่อนๆถ้าเราไม่รู้อายุของคุณฐานซ่งอวิ๋นเนี่ยพวกเราจะเดาว่าเธออายุเท่าไหร่นะแอดวานคิดว่าน่าจะประมาณแบบ 22 23 อะไรเงี้ยก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าตาแบบคืออ่อนมากอ่ะในตอนแรกนะคะ เราไปดูกันก่อนว่าบล็อกเกอร์สายกูรูแฟชั่นเขาเขียนว่าอะไรบ้าง คือชุดนี้นะคะที่แอดวานเอารูปมาลงก็จะเป็นการผสมผสานลงตัวนะคะ ระหว่างแขนพองสีเบจปัก แล้วก็มีกระโปรงสีดำที่คุณฐานซ่งอวิ๋นใส่มานะคะแขนเสื้อมีความพองนะคะ ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาไม่ซ้ำใคร แล้วก็คอเสื้อตัดเย็บได้พอดีค่ะ เหมาะกับสาวหน้าเด็กนะคะมากๆ แล้วก็ช่วยเน้นอารมณ์ที่บริสุทธิ์นะคะของสาวหน้าเด็กแบบนี้ค่ะ คุณฐานซ่งอวิ๋นวัย 35 ปีมีดวงตาที่โตสดใส แล้วก็ดูเด็กมากๆเลยนะคะ ดูแล้วมีความสดใสล่าเริง ไม่มีร่องรอยของความเหนื่อยล้าเลยค่ะ แล้วก็การผสมผสานครั้งนี้นะคะ เธอใส่เสื้อผ้าหลวมๆดูสบายๆ แต่ก็เห็นว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งที่งดงามได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับผู้ที่ได้พบเห็นอีกด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับผู้หญิงที่ชอบใส่เสื้อผ้าหลวมๆสไตล์นี้นะคะ สไตล์ที่คุณฐานซ่งอวิ๋นสวมใส่ก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยคุณฐานซ่งอวิ๋นเธอก็เป็นผู้หญิงตัวเล็ก แล้วก็ใช้คำว่าไม่สูงเอาง่ายๆเตี้ย เป็นผู้หญิงที่แบบตัวเล็กๆอ่ะเอาง่ายๆกระปุกกระปิกนะคะไซส์น่ารักค่ะ แล้วก็การแต่งหน้านะคะก็เป็นแต่งหน้าแบบไม่เวอร์ทำให้สัมผัสถึงบรรยากาศของ ผู้ที่มีวรรณกรรมแล้วก็ศิลปะแบบในลุคเป็นลุคแบบชอบการเรียนรู้แบบใสๆอะไรเงี้ยค่ะใบหน้าก็คือแบบเหมือนนักเรียนเนาะเอาง่ายๆก็ยังเหมือนกับวัยเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะทำให้การแต่งหน้าแบบอ่อนๆแบบนี้ก็ทำให้เธอดูไร้เดียงสามากยิ่งขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามเวลาที่เธอออกงานนะเธอก็แต่งหน้าได้เหมาะสมกับงานนะคะมีความหรูหราเช่นเดียวกันแต่ว่าหรูหราอย่างไรเนี่ยเราสังเกตได้จากรสนิยมของเธอเธอชอบแนวแบบค่อนข้างจะเรียบง่ายแล้วก็โชว์ผิวซะมากกว่าเวลาที่ออกงานไปอีเวนต์หรือว่าออกงานบนเวทีใหญ่ๆเธอก็จะใส่ชุดแบบที่มีโชว์ไหล่บ้างอะไรบ้างนะคะเป็นธรรมดาเพราะว่าคุณถานซ่งอวิ๋นก็เป็นดาราสาวที่ผิวขาวมากเลยนะเพื่อนๆเธอได้รับคำชมว่าเธอก็ผิวสวยผิวขาวมากๆเลยนะคะแล้วนอกจากนี้ทรงผมบ้างค่ะเขาบอกว่ามีการถักเปียเนาะมีการมัดสองข้างก็กลายเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวของเธอนะคะแล้วก็ทรงผมไอ้ทรงเนี้ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ดาราสาวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่ามันสามารถจะแบบตกแต่งได้ง่ายเอาง่ายๆแล้วก็ดูแล้วเป็นผู้หญิงจีนซึ่งมีสไตล์ย้อนยุคออกมาได้ก็เพิ่มอารมณ์ของความเป็นตะวันออกนะคะดูว่ามีธรรมชาติแล้วก็มองลุคโดยรวมแล้วก็ดูว่าเป็นสาวหุ่นเพรียวบางแล้วก็มีความสวยงามก็ได้รับคำชมนะคะว่าเสน่ห์ของคุณถานซ่งอวิ๋นนั้นเป็นเสน่ห์ที่คลาสสิกนะคะหากว่าสนใจสไตล์จีนในรูปแบบใหม่อย่างเงี้ยก็ควรที่จะเรียนรู้ไอเดียของการแต่งตัวของคุณถานซ่งอวิ๋นซึ่งเธอแต่งตัวแบบเนี้ยสไตล์แบบเป็นยังเน้นความเป็นจีนแต่ว่าเป็นจีนในแนวสมัยใหม่นั่นเองนะคะก็ดีค่ะได้รับคำชมนะคะเอาล่ะก็สำหรับแฟนๆก็คงจะดีใจกันเพราะว่าข่าวของคุณถานซ่งอวิ๋นนั้นนะคะก็ไม่มีข่าวใดที่เป็นข่าวไม่ดีเลยนะเพื่อนๆเธอนั้นส่วนใหญ่จะได้ feedback ที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องราวความรักของเธอนั้นก็เป็นที่จับตามองนะคะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะเพื่อนๆเธอก็ทำงานของเธอจบจากซีรีส์เรื่องหนึ่งเธอก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ข่าวลือต่างๆก็เบาๆกันนิดหนึ่งนะคะเราอย่าไปใส่ข่าวอะไรที่มันไม่เป็นจริงเลยเพราะว่าดาราเขาก็ทำงานอยู่ตลอดนะคะโดยเฉพาะข่าวที่ว่าอะไรมีการแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยไปเชื่อกันได้ยังไงเอาจริงๆไปเชื่อกันได้ยังไงนะงงมากๆเลยนะคะทีนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะผลงานของคุณถานซ่งอวิ๋นหรือว่าด้วยตัวของคุณถานซ่งอวิ๋นเองนะคะยังแบบไม่ได้รางวัลแบบในเวทีใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแมกโนเลียหรือว่าเวทีแบบไก่ทองหรืออะไรที่มันเป็นแบบ ในวงการบันเทิงอะค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าบทละครที่เธอได้รับนะคะมันเป็นบทที่สร้างสรรค์ก็จริงแต่ว่าบทมัน บทมันดูเรียบง่ายไปหน่อยนั่นเองค่ะแต่ถามว่าเป็นบทที่พวกเราชอบดูไหมพวกเราชอบดูตลอดกาลแหละเป็นบทที่ผู้หญิงมีความกล้าหาญผู้หญิงมีแรงบันดาลใจที่ไม่ย่อท้อต่อการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็เรื่องราวของความรักครอบครัวความอบอุ่นแต่ว่าความชอบมันก็ส่วนความชอบส่วนสิ่งที่จะได้รางวัลเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่พีคๆนะคะแล้วก็จุดที่แบบคนชอบเปรียบเทียบเนาะในจีนน่ะดาราที่มักจะโดนเอามาเปรียบเทียบกับคุณฐานซ่งอินก็คือคุณหยางจื่อเพื่อนๆแล้วก็เราก็สามารถจะดูได้นะ ว่ามันจะแบบเอามาเปรียบเทียบกันทำไมอะไรประมาณนี้นะคะคำว่าเปรียบเทียบกับหยางจื่อก็คือจะมีการพูดถึงเนาะโพสต์หลายๆหลายๆโพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะดาราถ้าเป็นฐานซ่งอินปุ๊บเขาก็จะเปรียบเทียบกับหยางจือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยแล้วก็ในเรื่องของฝีมือทักษะการแสดงแล้วก็เป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรมูลค่าในวงการบันเทิงอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะดาราเขาไม่มีอะไรกันหรอกนะคะเขาเจอกันตามงานเขาก็ยิ้มให้กันมีแต่เหล่าบรรดาชาวเน็ตเนี่ยชอบเอามาเปรียบเทียบนั่นเองนะคะซึ่งแอดวานก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาจะต้องเอาคู่นี้มาเปรียบเทียบกันเนาะก็เหมือนกับในสมัยโบราณก็มีคุณหยางมี่กับคุณเจ้าลี่อิงใช่ไหมในปัจจุบันก็จะมีแบบเจ้าลู่ซือกับทางวี่ซูซินใช่ไหมแล้วก็ในรุ่นที่เป็นคุณฐานซ่งอินนะคะเขาก็เอามาเปรียบเทียบกับคุณหยางจื่อซึ่งแอดวานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเอามาเปรียบเทียบกับแบบดาราท่านนี้อะไรประมาณนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเนาะก็สำหรับเขาเองนะคะดาราแล้วก็ระดับนางเอกอย่างทั้งคู่เนี่ยพวกเขาก็มีพื้นที่ที่จะยืนอยู่อยู่แล้วนะคะมันก็อยู่ที่ว่า backup เป็นอย่างไรเอเจนซี่ที่ดูแลหรือว่าออกมาดูแลตัวเองแล้วเนี่ยแบบเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ที่สังเกตได้ก็คือทั้งคู่นี้มีงานอยู่เป็นประจำเลยนะคะคุณฐานซ่งอินของพวกเราก็ไม่เคยที่จะขาดงานการแสดงค่ะเพราะฉะนั้นจบเรื่องนึงเธอก็ไปถ่ายอีกเรื่องนึงทันทีนะคะแล้วก็มีผลงานกับทาง Tencent Video มาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะเรายังได้ดูนะคะผลงานของคุณฐานซ่งอินไปเรื่อยๆแล้วก็คาดหวังว่าน่าจะได้มีผลงานที่นำความประหลาดใจมาให้พวกเราอีกมากมายในอนาคตนะคะเพราะตอนนี้เธอก็โตขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่รับบทที่เป็นแบบเยาวชนหรือว่าเป็น แนวของเด็กสาวมากเกินไปเนาะมันก็ต้องมีการแบบพัฒนาในเรื่องของการรับบทให้โตขึ้นมีความสง่างามมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะหมายถึงว่าในบทละครนะไม่ได้เกี่ยวกับตัวนักแสดงนักแสดงเขามีความสง่างามของเขาอยู่แล้วเขาสวยเขาสง่างามเขามีเกียรติในวงการบันเทิงของเขาอยู่แล้วนะคะแอดวานหมายถึงบทที่จะได้รับนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะท่านใดคิดถึงฐานซ่งอินนะคะเดี๋ยวเรารอดูเรื่องไอ้นั่นนะคะ เรื่องที่แสดงกับคุณหลิวเฉียวี่นั่นเองค่ะเป็นเรื่องที่น่าดูมากเลยนะคะ Against the Current นะคะเป็นแนวจีน costume โบราณแล้วก็โอ้โหค่ะบทแอดหวานคิดว่าเธอจะต้องเรื่องเนี้ยจะต้องเป็น masterpiece นะคะของคุณเซเว่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตอน on air นะคะก็อย่าลืมมาสนับสนุนผลงานของคุณ ถานซ่งอวิ๋นแล้วก็คุณหลิวเฉียวี่กันด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ